Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wahai Tuhanku, lapangkanlah bagiku dadaku dan mudahkanlah bagiku tugasku. Dan lepaskanlah simpulan dari lidahku supaya mereka faham perkataanku.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะคะ และนักเรียนที่น่ารักของมีทุกๆคนนะคะลูก วันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะคะ ก็มาพบกับอุมีอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณคาบสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะลูกในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ เรื่องการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะคะ ในวันนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการออกแบบอัลกอริทึมนะคะลูก ซึ่งเรื่องอัลกอริทึมนี้เป็นเรื่องที่เราเคยเรียนมาแล้วตอนอยู่ป.3 นะคะ ตอนอยู่ป.3 เราเคยเรียนเรื่อง การเขียนอัลกอริทึมมาแล้วนะคะ อัลกอริทึมก็คือเหมือนกับการเขียนนะคะ สิ่งที่เราทำนะคะ เป็นลำดับขั้นตอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันเลยนะคะลูก อัลกอริทึมของคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะคล้ายกับมนุษย์คล้ายกับลำดับขั้นตอนการทำงานของมนุษย์ เช่น กิจวัตรประจำวันของนักเรียนนะคะลูกมีลำดับการทำดังนี้นะคะ ก็คือ 1 ตื่นเช้าแต่งตัวไปโรงเรียนกลับบ้านทำการบ้านเข้านอนนะคะ อันนี้เรียกว่าลำดับขั้นตอนนะคะลำดับขั้นตอนเหล่านี้นะคะ จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่เราทำงานนะคะลูก เราก็ทำงานปกติของเราเนี่ยแหละเนาะ แต่พอเอามาเรียงนะคะ เริ่มต้นจนถึงจบนะคะ ก็เลยเรียกว่าเป็นอัลกอริทึมนะคะลูกแต่ว่า ในคอมพิวเตอร์นะคะ ในคอมพิวเตอร์ก็เช่นเดียวกันนะคะลูก คอมพิวเตอร์ก็เช่นเดียวกัน มันก็จะต้องมีอัลกอริทึมที่เป็นคำสั่งที่จะทำให้มันทำงานได้อย่างราบรื่นด้วย เพราะว่านักเรียนต้องเข้าใจนะคะลูก ตัวคอมพิวเตอร์เองไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่สามารถที่จะคิดเองทำเองได้นะคะลูก สิ่งมันทำงานตามคำสั่งของมนุษย์นะคะ ตามคำสั่งเราป้อนอะไรเข้าไปมันก็ทำงานตามนั้น ถ้าเราป้อนสิ่งที่ผิดเข้าไปมันก็เป็นไงคะทำงานได้ไหม มันก็จะเกิดการ error นะคะลูกก็คือทำงานไม่ได้เนาะ แต่ถ้าเราป้อนคำสั่งที่ถูกต้องเข้าไปมันก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างราบรื่นนะคะ ถ้างั้นมีถามว่าระหว่างคอมพิวเตอร์กับมนุษย์ใครเป็นคนฉลาดกว่ากันคะลูก ใครฉลาดกว่ากันคะ มนุษย์เป็นคนสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาใช่ไหมคะลูก แต่ว่าเรานะคะ เวลาจะใช้มันนะคะ มันมีประโยชน์มาก แต่วิธีการใช้ของมันเราก็จะต้องเข้าใจนะคะ แล้วก็รู้ด้วยเวลาเราจะป้อนอะไรเข้าไปนะคะ ให้มันทำงานตามคำสั่งของเรา เราก็จะต้องรู้วิธีการป้อน วิธีการสั่งมันด้วยใช่ไหมคะลูก ดังนั้นเดี๋ยวเรา ในหนังสือนะคะ ในหน้านี้นะคะ ลูกจะมีอยู่ในหนังสือเหมือนกันนะคะ ลูกหน้า 114 นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้อุมมีจะให้นักเรียนดู การเขียนการออกแบบอัลกอริทึมนะคะจากวิดีโอนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดู ใบงานพร้อมๆกันนะคะลูกโอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะลูก เดี๋ยวมีจะให้เราดูวิดีโอนะคะแต่ก่อนไปดูวิดีโอนะคะเดี๋ยวมีจะให้คำศัพท์สำหรับวันนี้ก่อนนะคะลูกคำศัพท์สำหรับวันนี้ยาวหน่อยก็เลยให้มาหมดเลยครั้งเดียวนะคะลูกคำศัพท์สำหรับวันนี้นะคะก็คือ Central Processing Unit นะคะ Central Processing Unit นะคะหรือ พอเราเอาไปเลือกตัวเราเอาไปเรียกตัวเคสหรือตัว เคสหรือตัวเครื่องค่ะลูกบางครั้งเขาก็เรียกว่า CPU นะคะหรือเราเรียกว่า CPU นั่นแหละย่อมาจาก Central Processing Unit อ่ะแล้วคำว่า CPU นี่คืออะไรคะลูกในหนังสือมีนะคะศัพท์เทคโนโลยีน่ารู้นะคะลูกโอเคนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะลูกเดี๋ยวมีจะให้เราดูวิดีโอเดี๋ยวเรามาทำ ใบงานวันนี้พร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.4 เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ
เรามาดูการออกแบบอัลกอริทึมกันนะครับ คอมพิวเตอร์จะทำงานตามคำสั่งหรืออัลกอริทึมที่กำหนดให้ การให้คอมพิวเตอร์ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งให้ถูกต้อง ต้องออกแบบอัลกอริทึมให้สมบูรณ์ แล้วจึงพัฒนาเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หากทำงานผิดพลาด สามารถปรับปรุงอัลกอริทึมได้ แล้วจึงแก้ไขโปรแกรมต่อไป อัลกอริทึมของคอมพิวเตอร์คล้ายกับลำดับการทำงานของมนุษย์ เช่นกิจวัตรประจำวันของเรา มีลำดับการทำงาน ดังนี้นะครับ 1. ตื่นเช้า 2. รดน้ำแปลงผัก 3. แต่งตัว 4. กินข้าว 5. เรียนหนังสือ 6. ซ้อมกีฬา 7. ทำงานบ้าน 8. อ่านหนังสือ 9. เข้านอน จะเขียนอัลกอริทึมได้แบบนี้นะครับ เริ่มต้น ตื่นเช้า รดน้ำแปลงผัก แต่งตัว กินข้าว เรียนหนังสือ ซ้อมกีฬา ทำงานบ้าน อ่านหนังสือ เข้านอน จบ
เมื่อกี้นะคะเราก็ได้ดูวิดีโอเกี่ยวกับการออกแบบอัลกอริทึม จบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะลูกสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นใบงานที่15นะคะเรื่องการออกแบบอัลกอริทึมนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่4การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะคะหน่วยสุดท้ายสำหรับป .4 ในภาคเรียนนี้นะคะในหน่วยการเรียนรู้ ใน รายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะลูกเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะว่าใบงานวันนี้เราจะต้องทำอย่างไรนะคะคำชี้แจงนักเรียนเขียนกิจวัตรประจำวันของตนเองแล้วนำข้อมูลมาจัดลำดับขั้นตอนแบบอัลกอริทึมลงในช่องว่างนะคะลูก เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะเขียนกิจวัตรของนักเรียนจะเขียน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ลงมาก็ได้หรือนักเรียนจะเขียนเป็นเรื่องราวก็ได้นะคะลูกเวลา8 นาฬิกาหนูตื่นนอนหลังจากนั้นนักเรียนก็ แปรงฟันนะคะลูกแปรงฟันอาบน้ำละหมาดเสร็จไปทานข้าวนะคะอาจจะเขียนรูปแบบนั้นก็ได้นะคะลูกหรือนักเรียนจะเขียน ว่า1 2 3 1ตื่นนอนนะคะ2อาบน้ำนะคะแปรงฟัน3ละหมาด4กินข้าว5เรียน6เล่นนะคะลูกอุมีขออนุญาตไม่เขียนให้ได้ไหมคะลูกอุมีอยากจะดูวิธีการ ฝึกเขียนของนักเรียนด้วยนะคะว่านักเรียนสามารถเขียนด้วยตัวเองได้หรือไม่นะคะให้นักเรียนเขียนกิจวัตรประจำวันเนาะ จะทำในรูปแบบเป็นข้อก็ได้หรือจะทำเป็นรูปแบบข้อความยาวลงมาเลยก็ได้เหมือนกันนะคะลูก ให้เขียนเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะซึ่งอันนี้ตอนอยู่ป .3 นักเรียนสามารถที่จะเขียนในห้องเองได้ใช่ไหมคะลูกทีนี้อยู่ป .4 ก็น่าจะเขียนได้นะคะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็มาทำเป็นอัลกอริทึมนะคะแล้วก็ ตัวอย่างของอัลกอริทึมนะคะอยู่ในหน้าที่114นะคะมีคำว่าเริ่มต้นแล้วก็จบซึ่งขั้นตอนของนักเรียนเนี่ยนักเรียนจะใส่มากี่ขั้นตอนก็ได้นะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญนักเรียนอย่าลืมเขียนลูกศรให้กับอุมมีด้วยนะคะลูกเดี๋ยวมีจะให้ดูตัวอย่างนะคะอุมมีจะแทรกลูกศรให้นักเรียนดูนะ นักเรียนเขียนลูกศรเสร็จแล้วก็เขียนว่าสมมติว่าเริ่มต้นนะคะลูกตื่นนอนแล้วก็อย่าลืมเขียนลูกศรต่อลงมานะคะลูกแล้วก็ อาบน้ำแปรงฟันแล้วก็ต่อลูกศรลงมา ละหมาดนะคะลูกจนถึงจบเข้านอนนะคะ อ๋อขออภัยค่ะลูกของนักเรียนขึ้นเริ่มต้น2รอบใช่ไหมคะอันนี้พอจบไม่ใช่คำนี้ไม่ใช่เริ่มต้นนะคะก็คือคำว่า จบนะคะลูกอุมีต้องขออภัยนะอุมีไม่ได้สังเกตเห็นว่ามันเหมือนกันนะคะเนื่องจากว่าอุมีก็วางนะคะลูกอันนี้จะเป็นจบนะคะไม่ใช่เริ่มต้นนะคะขออภัยนะคะลูกนักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ เขียนไม่ต้องยาวก็ได้เอาที่นักเรียนรู้สึกว่านักเรียนเขียนได้นะคะคำศัพท์ง่ายๆเลยนะคะลูกจะเขียนระบุเวลาก็ได้ไม่ระบุเวลาก็ได้แต่ถ้าเป็นตัวอัลกอริทึมฝั่งนี้ไม่ต้องเขียนระบุเวลาให้กับอุมีนะคะ โอเคนะคะนักเรียนพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมเดี๋ยวอุมีจะขอดูหลังจากนักเรียนส่งมานะคะว่านักเรียนเขียนอัลกอริทึมได้ถูกต้องหรือเปล่าอัลกอริทึมนะคะสิ่งสำคัญอย่าลืมคำว่าเริ่มต้นกับคำว่าจบนะคะแต่ว่าในใบงานนี้อุมีเขียนให้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะลูกคำศัพท์อุมีให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะลูกเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเราก็จะเจอกันในเรื่องสุดท้ายนะคะหลังจากนั้นก็หมดนะคะลูกหมดในหนังสือเลยนะคะลูกหมดแล้วนะคะจะได้จบป .4 แล้วนะคะเย่นะคะจะได้ขึ้นป .5 อัลฮัมดุลิลละถ้าใครได้ขึ้นเนาะถ้าใครไม่ได้ขึ้นนี้ก็อยู่กับอุมีต่อไปนะคะป .4 ปีหน้าเนาะแต่คิดว่านักเรียนทุกคน ได้ขึ้นทุกคนนะคะลูกเพราะว่าอุมีเห็นจากการส่งงานแล้วนะคะนักเรียนมีความรับผิดชอบมากแล้วก็ส่งทำงานได้เรียบร้อยนะคะลูกนักเรียนชั้นป .4 ของอุมีนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะลูกอยู่ที่บ้านก็ อย่าลืมนะคะเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืม ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะสิ่งสำคัญมากกว่าโควิดก็คืออาจจะเจอปัญหาปัจจุบันนี้อาจจะเจอปัญหานักเรียนอาจจะสายตาสั้นนะคะลูกเพราะว่าเราอยู่ที่บ้านเนาะเราก็เรียนเราก็ดูโทรศัพท์ใช่ไหมคะลูกในการเรียนใช้โทรศัพท์ในการเรียนใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นบางคนก็เอาไปดู YouTube เอาไปดูการ์ตูนต่อนะคะทำให้สายตาของเราเนี่ยเหมือนเป็นการที่ใช้งานหนักเกินไปนะคะลูกจะทำให้ปวดเมื่อยบริเวณดวงตาแล้วก็ปวดเมื่อยร่างกายนะคะลูกบางทีบางคนก็นั่งท่าไม่ถูกต้องนะคะก็จะทำให้เราเนี่ย เป็นไงคะ เมื่อยแล้วก็สายตาของเราก็เสียนะคะบาง หรือจนถึงอาจจะทำให้เราเสีย การเรียนด้วยนะคะลูกถ้าเราใช้โทรศัพท์ไม่เหมาะสมนะคะลูกทีนี้อุมีก็ขอฝากแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์